ลิเวอร์พูลจะทำการยื่นข้อเสนอในการที่จะซื้อตัวแอนโทนี กอร์ดอนอีกครั้งในวันนี้ โดยข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลเตรียมเอาไว้ก็คือเงินสดบวกผู้เล่น1ราย อะไรยังไงแม้ดีลจะเกิดขึ้นยากก็จริง เผยแอนโทนี กอร์ดอนก็อยากจะย้ายไปร่วมทัพลิเวอร์พูลให้จงได้นะ อะไรยังไงใครกันบ้างลองไปเช็คดู8นักเตะในศึกยูโร 2024 ที่ลิเวอร์พูลล็อกเป้าสนใจในครั้งนี้ อะไรยังไงลิเวอร์พูลกับเป้าหมายในการยกระดับทีมเพื่อแชมป์ซีซั่น 2024 นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้ลิเวอร์พูลจะทำการยื่นข้อเสนอในการขอซื้อตัวแอนโทนี กอร์ดอนอีกครั้งในวันนี้ โดยข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลเตรียมเอาไว้ก็คือเงินสดบวกผู้เล่น1ราย แต่จะไม่ใช่จาเรลคอนซาเพราะกองหลังดาวรุ่งรายนี้กำลังได้รับสัญญาฉบับใหม่ลิเวอร์พูลปิดดีลได้หรือไม่นั้นมาลุ้นกันวันนี้นะฮะ เพราะเป็นวันสุดท้ายของ ทางด้านของกฎ PSR ที่นิวคาสเซิลจะต้องหาเงินให้จงได้ เพื่อจะนำมาปรับโครงสร้างทางการเงินตามคำสั่งพรีเมียร์ลีกซึ่งค่าตัว33ล้านปอนด์ของสยานคูบ้าบินเตที่ย้ายไปไบรตันนั้นไม่เพียงพอ เพราะนิวคาสเซิลต้องปรับโครงสร้างหนี้ให้มีจำนวนไม่ต่ำกว่า 105 ล้านปอนด์ในครั้งนี้ สื่อเผยรายงานข่าวด้วยว่าแอนโทนี การ์ดอนแนวรุกนิวคาสเซิลและก็ทีมชาติอังกฤษต้องย้ายร่วมทัพลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรสมัยเยาวชนของเจ้าตัว แม้ข้อตกลงจะเกิดขึ้นได้ยากในขณะนี้ก็ตามที โดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลแสดงความสนใจในตัวของกอร์ดอนไปเสริมทัพ ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่ยอมจ่ายค่าตัวให้เท่ากับที่นิวคาสเซิลที่เจอสถานการณ์บีบบังคับเรื่องกฎทางด้านของการผลประโยชน์และความยั่งยืนของลีกหรือว่า PRSR ของพรีเมียร์ลีกเล่นงานในครั้งนี้ โดยส่งผลให้ดีลดังกล่าวดูท่าว่าจะเกิดขึ้นได้ยากซะแล้ว ถึงกระนั้นล่าสุดทางเทเลกราฟระบุเลยนะว่าดาวเตะวัย2 ปีนี้กระตือรือร้นเรื่องการย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรที่เขาเล่นในสมัยเยาวชนเป็นอย่างมาก หลังจากที่ข่าวการเจรจาระหว่างทั้งสองทีมที่สุดท้ายไม่เป็นผลในครั้งนี้ แม้ว่าเรื่องนี้ดูจะเหมือนจบลงไปแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อกอร์ดอนเป็นอย่างมาก และก็นิวคาสเซิลก็กังวลเกี่ยวกับสภาพจิตใจของเขา ก่อนที่จะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงปรีซั่นกับสโมสรหลังจบศึกยูโร 2024 ทั้งนี้ต้องย้อนไปเมื่อเดือนมกราคม 2023 การ์ดอนเนี่ยเคยใช้วิธีการปฏิเสธในการฝึกซ้อมเพื่อจะกดดันให้เอเวอร์ตันปล่อยตัวเขาออกไปกับทางด้านของนิวคาสเซิลซึ่งจากสุดท้ายแล้วเจ้าตัวก็ได้ย้ายสังกัดจริงๆ ถึงกระนั้นในครั้งนี้การใช้วิธีดังกล่าวอาจจะทำลายชื่อเสียงในอาชีพของการค้าแข้งของเจ้าตัวในครั้งนี้ก็เป็นได้ อะไรยังไงต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าเหลือเชื่อที่ลิเวอร์พูลแทบไม่มีข่าวเรื่องการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เลย แต่ขณะนั้นหงแดงนี่อาจจะกำลังเช็คฟอร์มของผู้เล่นที่พวกเขาหมายตาเอาไว้ในช่วงศึกยูโร 2024 ซึ่งแต่ละคนก็มีทั้งฟอร์มที่โดดเด่นและก็น่าผิดหวังในขณะนี้ โดยเดอะเรดนั้นมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะมากมายหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมา โดยพวกเขาต้องแยกทางกับเจเกนครอปที่ประกาศวางมือจากการกุมบังเหียนทีม รวมทั้งบรรดาสตาฟโค้ชที่แยกย้ายไปตามเส้นทางใหม่ของพวกเขา เช่นเดียวกับนักเตะบางคนที่อำลาสโมสรเนื่องจากหมดสัญญา ขณะที่ด้านของอาร์เน่ สล็อตผู้สืบทอดเก้าอี้นายใหญ่แห่งทีมแอนฟิลด์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างทีมใหม่ และก็เตรียมวางแผนที่จะมีการเสริมทัพเพื่อจะนำลิเวอร์พูลในยุคซึ่งไร้ครอปนะฮะฟาดฟันกับคู่แข่งทั้งในพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่น 2023 ถึง 2024 ในครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนนะว่ามีนักเตะหลายคนที่ลิเวอร์พูลมีความเชื่อมโยงกันด้วยกำลังทำหน้าที่เป็นตัวแทนให้กับประเทศบ้านเกิดทำศึกยูโรบนแผ่นดินเยอรมนี โดยบางคนก็เป็นเพียงแค่ข่าวโคมลอย แต่บางคนก็มีลุ้นที่จะเป็นเรื่องจริง เริ่มกันที่รายแรกก็จะเป็นทางด้านของนิโก้วินเรียน โดยเป็นหนึ่งนักเตะที่ลิเวอร์พูลสนใจมานานแล้ว โดยมีการรายงานข่าวว่าปีกดาวรุ่งพุ่งแรงชาวสเปนิชมีค่าจิตสัญญาประมาณ 45 ล้านปอนด์หรือราว 1,980 ล้านบาทดาวเตะอาร์เดนติกบิลเบาซึ่งลงเล่นให้กับทีม 103 เกมในลาลิก้าทั้งที่อายุเพียงแค่ 21 ปี ได้ลงเล่นตัวจริง 3 จากทั้งหมด 4 เกมให้กับทางด้านของทัพกระทิงดุในศึกยูโร 2024 และก็ฟอร์มโดดเด่นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในแมตช์ที่ถล่มจอร์เจีย นักเตะทำไปแล้วมากถึง 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จุดเด่นของแข้งรายนี้ก็คือความเร็ว และการเลี้ยงบอลทะลุทะลวงเข้าไปในกรอบเขตโทษสำหรับรายที่ 2 ต่อมาก็จะเป็นหน้าของแอนโทนี กอร์ดอน ซึ่งมีข่าวผูกพันกับลิเวอร์พูลอย่างหนักเมื่อเร็วๆนี้ โดยนิวคาสเซิลก็พร้อมที่จะรับข้อเสนอหากได้ค่าตัวที่เหมาะสม เนื่องจากว่าพวกเขาต้องการจะหลีกเลี่ยงการผิดกฎทางการเงินสำหรับนักอดีตเด็กปั้นเอเวอร์ตันมีจุดเด่นในเรื่องของการผ่านบอลที่เฉียบคม แต่การย้ายมาถึงแอนฟิลด์คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ คนต่อมาก็จะเป็นทางด้านของทางริคาโด คาราฟิออรีปราการหลังทีมชาติอิตาลีซึ่งทางด้าน ลิเวอร์พูลแอบจะเหล่เช่นกัน โดยงานนี้โบริญญาต้นสังกัดของนักเตะพร้อมจะปล่อยตัวถ้าได้เม็ดเงินที่เหมาะสมสำหรับแข้งรายนี้มีความโดดเด่นในการยืนเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายนั่นทำให้หงแดงลิเวอร์พูลสนใจมากยิ่งขึ้น นักเตะอีกรายที่มีข่าวกับทางด้านของสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้คนต่อมาก็คือโจชัว คิมิชที่มีรายงานข่าวอย่างต่อเนื่องจากการเตรียมที่จะโบกมือลาเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกและก็ลิเวอร์พูลก็อยากได้แข้งประสบการณ์รายนี้แต่อาจจะค่อนข้างยากหน่อยนะ ส่วนแข้งต่อมาก็จะเป็นทางด้านของสมาร์คเกฮีและก็เอเบเรซี่เอลเซ่ซึ่งเดอะเรดกำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยในรายของเกฮีเนี่ยเป็นออปชั่นในแนวรับที่ดีเยี่ยมแต่ค่าตัวก็ไม่ธรรมดาน่าจะประมาณ65ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,860 ล้านบาทส่วนเอลเช่ก็ช่วยทำให้มีมิติในการเล่นเกมบุกของลิเวอร์พูลอันตรายมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ ตามมาด้วยทางด้านของเดวิดฮันโก้นะฮะงานนี้กองหลังของสโลวาเกียซึ่งเป็นลูกทีมของสล็อตและก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะมีข่าวกับทีมที่สำคัญเอเจนต์ของนักเตะยังอ้างเลยแต่ว่าลิเวอร์พูลสนใจอยากได้นักเตะซึ่งถือว่าเป็นออปชั่นที่น่าสนใจในครั้งนี้เป็นอย่างมากเนื่องจากเขาเล่นในทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและก็แบ็กซ้ายส่วนคนสุดท้ายนะผมก็คือผู้รักษาประตูแม้หงแดงจะยังมีอลีสซง เบ็คเกอร์เป็นมือหนึ่งแต่สำหรับมือสองอาจต้องหาใหม่เพราะมีการรายงานข่าวว่าเควินคาเรเฮอร์ต้องย้ายทีมแต่โดยรวมแล้วเป้าหมายในเวลานี้ก็คือทางด้านของจอร์จี้มามาดาวิชที่นายด่านจอมหนึบทีมชาติจอร์เจียที่เล่นกับทางด้านของบาเลนเซียโดยตอนนี้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเหลือเวลาอีกประมาณราว2สัปดาห์ และก็มีความเป็นไปได้นะว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีข่าวผูกพันกับบรรดาพ่อค้าแข้งที่กำลังรับใช้ประเทศบ้านเกิดในทัวร์นาเมนต์นี้เพิ่มเติมอีกก็เป็นได้ ลิเวอร์พูลเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอของนิวคาสเซิลที่จะขอแลกตัวจาเรลคอนซ่ากับแอนโทนี กอร์ดอนตอนนี้พวกเขามีแผนการใหม่กันอีกครั้งโดยการนี้ทางด้านของทางมีการรายงานข่าวลิเวอร์พูลเนี่ยมีแผนจะใช้โจโกเมสกองหลังสารพัดประโยชน์ในการแนบข้อเสนอให้กับนิวคาสเซิลคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อจะแลกกับแอนโทนี กอร์ดอนปีกตัวเก่งในตลาดซัมเมอร์นี้หงแดงเพิ่งจะปฏิเสธการแลกตัวกับจาเรลคอนซ่าเซนเตอร์ดาวรุ่งฝีเท้าดีกับทีมสาริกาดงเนื่องจากพวกเขามองว่านักเตะรายนี้คืออนาคตของทีมและต้องการจะให้อาร์เน่ สล็อตเก็บไว้ใช้งานต่อไป โดยการรายงานจากทางด้านของเดอะเทเลกราฟแจ้งว่าลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจกาดอนยังเหมือนเดิมและพวกเขามีแผนที่จะแนบเอาโจโกเมสไปในข้อเสนอเพื่อจะให้นิวคาสเซิลพิจารณารอบใหม่นี้ด้วยซึ่งปีกในวัย 23 ปีรายนี้แสดงความต้องการจะย้ายไปเล่นให้กับด้านของลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนเนื่องจากเจ้าตัวนั้นถือเป็นแฟนบอลตัวยงของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลแม้ ว่าจะเริ่มค้าแข้งกับเอเวอร์ตันเพื่อนร่วมเมืองในครั้งนี้ก็ตามทียังไม่มีการเปิดเผยเรื่องของค่าตัวของกอร์ดอนแต่อย่างใดแต่ก็เชื่อนะว่าทางด้านของเดอะแม็กพายจะต้องการเงินจำนวนกว่า 40-50 ล้านปอนด์เพื่อจะรักษาสภาพทางการเงินที่กำลังโดนทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นจับจ้องอยู่อย่างหนักในเวลานี้ ลิเวอร์พูลกำลังมีข่าวกับริคาโด คาราฟิออรีกองหลังทีมชาติอิตาลีโดยมีการเปิดเผยว่าเขาตามดูฟอร์มนักเตะมาตั้งแต่สมัยเป็นดาวรุ่งแล้วโดยการนี้มีการรายงานข่าวนะว่าจากทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะฮะบอกว่าริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการด้านการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เคยติดตามดูฟอร์มของริคาโด คาราฟิออรีมาตั้งแต่ยังเป็นดาวรุ่งเมื่อหลายปีก่อน โดยฮิวนั้นเฝ้าจับตาดูทนการพัฒนาและก็ฟอร์มการเล่นของกองหลังทีมชาติอิตาลีมาตั้งแต่ตอนที่เจ้าตัวนั้นค้าแข่งกับบาเซลและก็โรม่าแล้ว ในขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ที่บอร์นมัธก่อนจะย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์โรมาโน่ยังเปิดเผยผ่านเว็บไซต์กิฟมีสปอร์ตต่อไปอีกนะว่าผอ.คนใหม่ของหงแดงนั้นรู้สึกประทับใจในฝีเท้าของคาราฟิออรีเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่มีโอกาสในการเซ็นสัญญากับนักเตะแต่อย่างใดสำหรับสถานการณ์ล่าสุดของลิเวอร์พูลนั้นกับเซนเตอร์แบ็กจากทางด้านของโบเรนยายังคงไม่ได้มีอะไรคืบหน้า แม้ว่าจะมีข่าวหนาหูว่ากองหลังวัย2ปีรายนี้คือเป้าหมายอันดับที่1ของทีมช่วงซัมเมอร์ในครั้งนี้ก็ตามทีนะและข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันทุกครับ